สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัวเบสเจนเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พบกับแอดมินพี่แจ็คอีกแล้วนะวันนี้พี่แจ็คก็จะมาพรีวิวสินค้าอีกหนึ่งตัวที่ ทางโรงแรมหรือว่าร้านอาหารเนี่ยนิยมใช้กันแล้วก็ถามหากันมามากเนาะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับก็ตัวนี้เขาจะเรียกว่าหม้ออุ่นซุปไฟฟ้านะฮะก็จะมีอยู่สองรุ่นด้วยกันนะให้ได้เลือกสรรกันนะครับสำหรับรุ่นแรกก็จะเป็นตัวที่เป็นเหล็ก เคลือบสีกันสนิมแบบนี้ อ่าก็จะเป็นเหล็กเคลือบสีดำแบบนี้นะฮะ แล้วก็รุ่นที่สองก็จะเป็นสเตนเลสแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับทั้งสองรุ่นจะมีความจุเท่ากันก็คือสิบลิตรนะฮะ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นฝาปิดสามารถถอดได้นะแล้วก็โถที่อยู่ภายในเนี่ยโถที่สำหรับใส่อาหารก็จะแบบนี้ คือสิบลิตรเหมือนกันนะครับนะฮะ วิธีการนะครับวิธีการอุ่นทำยังไงนะฮะตัวนี้จะใส่น้ำเข้าไปนะตัวนี้จะมีตัวหนังสือบอก แบบนี้เลยให้ใส่เข้าไปสูงสุดประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าสังเกตก็ตกประมาณใส่น้ำประมาณนิดหน่อยเองประมาณลิตรลิตรกว่านะครับ ใส่นิดหน่อยเนาะน้ำประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปเป็นสื่อความร้อนจากฮีตเตอร์ด้านล่างตรงนี้นะเพื่อที่จะขึ้นมายังตัวหม้อตัวนี้นะครับ ใส่อะไรได้บ้างนะฮะก็ ข้าวต้มเนาะหรือว่าซุปนะฮะคืออาหารประเภทเกี่ยวกับน้ำทุกอย่างนะเราสามารถเปิดให้อุ่นได้ตลอดเวลานะ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะฮะกินไฟอยู่ที่สี่ร้อยวัตต์นะก็คือเสียบปลั๊กไฟธรรมดาพอเราเสียบปลั๊กไฟเข้าไปปุ๊บนะก็ตั้งอุณหภูมิให้อุ่นตามที่ต้องการได้เลยนะครับตั้งแต่สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า เจ็ดสิบถึงแปดสิบองศาสูงสุดนะครับแบบนี้เนาะ นะฮะก็สวยงามหรูหราน่าใช้นะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการ สไตล์นี้นะสไตล์เป็นเหล็กเคลือบสีกันสนิมก็จะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์สเตนเลสนะฮะตัวสเตนเลสสามศูนย์สี่ทั้งตัวก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ นะฮะลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามกลับมาที่เบสเครื่องครัวของเราหรือว่า add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด ได้นะครับสำหรับวันนี้พี่แจ๊คขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ